หมอเฮียวแมน ว่าอะไร หมอสตาร์แมน เรามาหาหมอ สตีฟแมนมาจริงๆแล้วเนี่ย มันนำพาเรามาที่นี่นะ อืม ใช่แล้วหมอสตาร์แมน ดูสิ ใช่ หมอฮิวแมนน่าจะหมอ หมอไฮไลท์น่าจะอยู่ที่นี่แหละเราเข้ากัน ใช้เข้าด้วย ใคร ฉันชื่อหมอเฮียวแมน แล้วแกล่ะ ฉันชื่อกุ๊กกาก ฉันจะมาแนะนำตัวแกไม่ได้ ฉันจะมาฆ่าแก นี่นะหน้านะโอ้ย หมอเฮียวแมนจัดการมันหน่อย โอเคได้ หมอสตาร์แมน นี่นะ โอ้ นี่นะนี่นะนี่นะเออ เอ่อถ้าหัวหน้าครับ มันผ่านศึกมาครั้งแรกได้แล้วครับตอนนี้ ท่านบอกว่า เอาหน่วยกำลังรบอันที่สองไปแล้วครับ โอเคได้ครับ แล้วพวกแกไปได้กันเลย เอ่อหมอฮิวแมนเรามาถูกแล้วใช่ไหมหมอใช่แล้วหมอสตาร์แมน โอ้ไม่นะ หมอสตาร์แมนเอ้ยหมอฮิวแมนอ้าวอ้าวอ้าวโอ้ อู้ อ้าวโอ้ หมอ ฮิวแมนช่วยฉันด้วยโอเค อุ้ยยุ อือ แกอย่ามาบอกบอกแกอย่ามาฆ่าหมอฮิวแมนฉันอะไรหมอสตาร์แมนนั่นนะนี่นะ อู้ ฉันตีไม่เข้าเลยแกก็ตีแกก็ตีไปสิว่าเฮ้ยเออ เออหมอหน้าครับหน่วยกำลังรบอันที่สองก็ฆ่าหมอฮิวแมนและหมอสตาร์แมนไปแล้วครับ เฮ้ยไม่ต้องชมหรอกผมดีใจนะผมที่เป็นมือขวาเนี่ย เสียใครวะ ล่ะหมอสตาร์แมน แกดีมากและแกเป็นโปรเจกต์ที่ดีสุดๆไปเลยแหละ ใช่แล้วมันจะมีอะไรที่ง่ายกว่านี้ล่ะ ไปดิ อืม สวัสดีหมอเอ่อสตาร์บอร์ดเอ้ยสตาร์เออนั่นแหละ เออสวัสดีหมอฮิวแมนตอนนี้เราจะไปตรงไหนต่ออืมฉันก็ไปดูเหมือนกันฉันผ่านด่านแรกไปแล้วอ่ะอู้ขอบคุณแกมาก ฉันก็ส่งหลังมันอ่ะอู้แล้วฉันเกิดมาได้ไงน่ะ ก็ฉันดีดนิ้วข้างหนึ่งอ่ะ โอเค ว่าทีนี้เราจะไปไงต่อล่ะเนี่ย เอ่อมันน่าจะมีหน่วยกำลังรบคนที่สามทีนี้นะพวกแกนะแกข้ามศึกมาหน่วยกำลังรบคนที่คนที่สองได้ไง นั่นไม่ต้องไปสนใจกันหรอกนี่เยอะเอ็งนี่เนี่ย เออหมอสตาร์บอดเออเออว่าไง หมอเฮียวแมน เออหมอสตาร์บอดแกได้พกอาวุธมาใช่ฉันได้พกอาวุธมา ตอนที่ฉันแรงระเบิดแกยังไม่รู้สินะหมอ เออสตาร์บอดฉันได้เก็บไอ้หมอเฮียวแมนโอ้แกเก็บขวานมาด้วยนะเออ โอ้ไม่นะนี่นี่นะโอ้ มาเลย มาเลยสิ อือขอเอ๊ะนี่นะอือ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  อือ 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 เฮ้ย ไอ้เนี่ย วิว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  เออโอ้หมอสตาร์บอดแกเป็นอะไรไปเออขอยืดนะแกช่วยกันด้วยไม่ต้องกลัวฉันมีที่สร้างกระดูกขึ้นมาแล้วนี่คือนี่ โอ้ขอบคุณมากหมอ ฮิวแมน โอเค แล้วก็ต่อไปยาฮิวนะ นี่ อุ้ย โอเค หมอสตาร์บอดเอ้ยหมอฮิวแมนเราไปกันเถอะไป ใช่แล้วหมอสตาร์บอดเอ้ยจะไปด้วยน่าจะด้วยสิ ตอนนี้เราถึงไหนแล้วเนี่ย เหมือนว่าหน่วยรบกำลังสี่กำลังจะมาแฮะโอ้ไม่มีถึงน้อยเลยหน่วยรบกำลังสีเลยเหรอ ใช่แล้ว แต่เราไม่สามารถไปช่วยหมอ เซียแมซูเตมิระโตมิสโตได้นะไปไม่ใช่ดี โฮมซิ เอ่อโฮมสเก็ตบอร์ดนั่นแหละเอ้ยไม่ใช่ดิ หมอ หมอ ตามมังใช่เราไม่สามารถไปช่วยหมอตามมังได้ เหมือนว่าจะหน่วยรบกำลังสี่กำลังจะมาแล้วสิโอ้มันมาแล้วโอ้ฉันคือหน่วยรบกำลังสี่นี่แน่นี่แน่อ้อ อ้าวหมอฮิวแมนช่วยฉันด้วยโอ้โอเคได้ เยี่ยม โอ้โอ้ คิดฉัน โอ้ โอ้ หมอสตาร์บอดเก็บเป็นอะไรไหมเออฉันเลือดไหลเต็มเลยโอ้ ไม่เป็นไรผมมีมาตรการพิเศษผมมีสเปซสปา
แม่ขาจะนอนแล้ว
โอ้เลือดอาบเลยหมอช่วยด้วยเร็ว เลือดอาบเลยหมอ เฮ้ยต่อไปก็ยาฮิว ใช่ไหมใช่ จะว่าไปเอ่อหมอฮิวแมนแกก็เจ้าเล่ห์เหมือนกันนะเออ นี่เนี่ย หมอสตาร์บอทฉันยา ติดตาม อี พี ต่อไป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 